อย่างที่หนูบอกว่า เอ่อ สามแดนโลกธาตุไม่มี ไม่มีมันมีของมันเออไม่มีปรุงแต่งขึ้นมาเอง มันคิดกันขึ้นมาเองสามแดนโลกธาตุไม่มีหรอก มีที่ไหนคิดกันไปเอง หนูก็เลยแย้งขึ้นมาอะไรเห็นไหมว่าเอาถ้างั้นไอ้นรกกับสวรรค์ไปไหนอ่ะเออ หนูก็พูดได้แค่นี้หนูพูดอีกได้ไหมล่ะ ถ้าพูดไม่ได้แม่อธิบายให้ก็ได้หนูเสนอดินี่
ไม่อธิบายอธิบายดีกว่าค่ะ
เหรอเออแต่ว่าในเมื่อเขาในเมื่อผู้รู้เขาพูดมาแบบนั้นน่ะถูกไหมคะว่าสามแดนโลกธาตุไม่มีมนุษย์ปรุงเราแต่ปรุงแต่งเองไม่มีไม่มีเขาว่าอย่างนี้ จ้ะ ทีนี้อ่า แล้ว เก่งมาจากไหนอ่ะจิตจิตผู้รู้ธาตุเนี้ย พระพุทธเจ้ากี่พระองค์กี่พระองค์ก็บอกก็ก็ก็ตรัสไว้ในโลกอ่ะว่าโลกใบนี้มีสามแดนอ่ะ ชั้นเนี้ย ชั้นที่มนุษย์เวียนว่ายตายเกิดนะมีสามแดน จ้ะแล้วเออเขาพิสูจน์ได้ด้วยอ่ะไม่ใช่พิสูจน์ไม่ได้อ่ะ เออ พิสูจน์ได้ด้วยจ้ะแดนเอาเอาแดนมนุษย์ก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยเขาแดนเป็นชื่อเป็นที่เป็นชื่อนะสามแดนโลกธาตุเพราะมันอยู่ในมันอยู่ในโลก ในในโลกใบนี้ท่านก็เลยมันเป็นชื่อคำว่าสามแดนโลกธาตุมันเป็นชื่อ มันเป็นชื่อเฉยๆแต่ก็คือจิตจิตดวงนี้ที่ที่ถูกสร้างมาจากธรรมชาติเนี่ยมันไปเกิดอยู่สามแดนเนี่ย นะพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เองว่าพวกเราหมุนเวียนไหมไม่งั้นจะคำว่าพวกเราเวียนว่ายตายเกิดในสามแดนท่านจะพูดทำไมอ่ะเออแล้วพระพุทธเจ้าตรัสตรัสรู้ตรัสรู้แจ้งโลกอ่ะ ว่าว่าโลกนี้มันมีอยู่สามแดนที่จิตที่จะต้องไปเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายอ่ะแล้วทีนี้พระเจ้าก็ว่าอ้าวมันออกไปได้ไหมมันจบได้ไหมเพราะเพราะสวรรค์ก็ไม่สิ้นสุด หมดหมดหมดผลแห่งการทำดีมันก็ต้องมาเกิดไหมเปลี่ยนภพภูมิไหมเออแล้วพอไปนรกเขาลงโทษเต็มเต็ม จะกี่จะกี่พันปีก็ช่างมันก็เปลี่ยนภพภูมิอยู่ดีไหมเอ้านั่นก็นั่นก็เรียกนั่นก็เรียกแล้วว่าแดนพระศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสตรัสรู้ว่าให้ชื่อแดนแดนอ่ะมันเป็นแดนแดนไหม แดนนั้นสำหรับไปลงโทษคนผิดแดนนี้สำหรับให้พวกพวกทำบุญไปอยู่ท่านก็เลยเรียกแดน แดนมนุษย์นี่สำหรับที่มามนุษย์มาอยู่ที่มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐพร้อมที่จะที่จะจะเลือกไหม มนุษย์พร้อมที่จะเลือก เลือกจะเอาไหนถ้าเอาสวรรค์ก็ทำดีเนี่ยถ้าเอาเอ่อเอ่อ อะไรเวียนว่ายตายเกิดก็ ก็อยู่อย่างธรรมชาตินะไม่เบียดเบียนนะคะ อ่าแล้วก็ ตรงไปตรงมาก็ก็ไม่ได้สร้างชำระจิตนะเนี่ยนี่ถ้าเอาโลกมนุษย์นี่แล้วก็ถ้าจะเอานรกก็สบายมากๆเลย เนี่ย อันนี้ก็เป็นคำสอนที่มาค้นเจอ จ้ะแล้วทำไมจะ มันมีส่วนอย่างนี้อยู่ในโลกใบนี้แต่มันมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ เออก็ผู้รู้เขาก็เลยบอกว่าเออไม่มีสามแดน คิดขึ้นมาเองปรุงขึ้นมาเองสามแดนไม่มี นะวันนี้เราหนูก็ถามว่าแล้วนรกไปไหนสวรรค์ไปไหนแม่ก็เลยช่วยเสริมให้ว่าเออ มองเห็นด้วยนรกมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เอ้ยตาเนื้อ สวรรค์ก็มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ จ้ะแต่ นรกที่เห็นด้วยตาเนื้อมีอย่างหนึ่งก็ที่ว่าแดนอะ แดนสัตว์เดรัจฉานเนี่ย นี่ก็นี่ก็นรกอ่ะ นี่เครื่องยืนยันว่านรกอ่ะ งั้นสัตว์มาจากไหนอ่ะ เพราะสัตว์รู้เรื่องหมดเลยอ่ะ สัตว์รู้เรื่องสัตว์คือคนคนหนึ่งอยู่ในนั้นอ่ะ คนไปเกิด เอาไหนว่าสามแดนไม่มี สามแดนนี้ยังไงก็ต้องมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ว่าสามแดนโลกธาตุอันนี้ทีนี้ ในเมื่อผู้ผู้ตรัสผู้มาสอนโลกปัจจุบันนี้ ก็ เผยแผ่ไปทั่วไปหมดแล้วจะเดินสายไปทั่วประเทศด้วยว่าจะมากำลังสอนมนุษย์โลกอยู่ตอนนี้ว่าสามแดนโลกธาตุไม่มีนะ จ้ะ เอ่อมันมีแดนจริงๆมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ ก็ถ้าปฏิบัติมันจะเห็นงั้นนักวิทยาศาสตร์เขาก็ยอมรับเนี่ยค่ะแล้วพ่อแม่อาจารย์เขาท่านก็ยอมรับว่านรกนรกเนาะ มหาเวจี นี่ <laughs> เอาว่ายังยังจำลองมาให้โลกได้เห็นด้วยตาเนื้อก็วัดต่างๆไง พระไผ่ลงวัววัดอะไรอีกอย่างนึงก็ก็จำลองนรกมาให้เห็นอยู่อ่ะ เออเปรตเนี่ยอสุรกายมีหมดนะ เออแล้วทำไมท่านบอกว่าคนง่อยเบี้ยเสียขาเกิดมาก็พิกลพิการท่านก็บอกอันนี้พวกนี้เศษกรรมตามมาอีกจนกว่าจะเกิดไปเกิดไปตายอีกจนก็หมดเศษกรรมถึงจะอยู่ในร่างกายร่างกายสมบูรณ์ ครบสามสิบสอง นี่นี่มาจากเปรตมาจากอสุรกายมาจากนรก มีเศษมาอีก นี่นี่ไม่มีสามแดนโลกธาตุไหนเอาไว้ลงโทษจิตดวงที่ไม่เคยตายนี่แหละค่ะ เอาไว้ให้จิต อ่า ไป เพราะว่าธรรมชาติเขาสร้างจิตไว้ให้อยู่อยู่อยู่สามสามสามโลกนี้สามแดนอ่ะสามแดนนะโลกใบเดียวนี่แหละจ้ะ โลกใบเดียวแต่มันสามแดนจ้ะแดนที่ว่ามันไม่ได้เป็นชั้นให้เรามองเห็นมันเป็นอนัตตา แต่ท่านก็บอกอยู่ในสวรรค์ก็เป็นชั้นอยู่ดีล่ะ เออก็ภาวนาไปสิอยากเห็นชั้นไหนอ่ะก็ท่านก็บอกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินอ่ะสิบสี่ชั้นแม่ประคงคาแล้วก็แล้วก็มีชั้นพระพระอนาคามีอีกห้าชั้น ก็แบ่งออกไปจากสวรรค์สิบหกชั้นแบ่งออกไปพระอนาคามีห้าชั้นก็เหลือสิบเอ็ดชั้นเนี้ย เอาอย่างนี้ตำราก็ตำราที่จดไว้ในในพระพระศาสนาพระพุทธเจ้ากี่พระองค์กี่พระองค์ก็มาตรัสรู้แบบเดียวกันงั้นพระเจ้าพุทธเจ้ากี่พระองค์กี่พระองค์ก็ก็ไม่รู้เท่าเท่าผู้ที่ท่านท่านมาบอกว่าสามแดนโลกธาตุไม่มีค่ะผู้กำลังเผยแผ่ปัจจุบันนี้มาบอกว่าไม่มี ได้ยังไงค่ะพระพุทธเจ้ากี่พระองค์กี่องค์จนจนพระองค์ที่สี่ของของพุทธกัปนี้ก็ยังยืนยันแบบเก่าว่าสามแดนโลกธาตุทั้งเทศเรื่องสามแดนโลกธาตุท่านก็มาตรัสรู้เป็นชุดเดียวกัน องค์นี้องค์ชุดองค์ที่สี่ในพุทธกัป ท่านก็เทศแบบเดียวกัน สอนไว้ในโลกแบบเดียวกัน พ่อแม่อาจารย์ก็ถ่ายทอดแบบนี้ จ้ะที่ท่านถ้าท่านก็ เราก็สังเกตได้ไม่ใช่สังเกตไม่ได้ อ่า มันมันมันอะไรอ่ะ มันสัมผัสได้ที่จิตอ่ะ เพราะว่า ท่านท่านไม่เอาอะไรจริงๆอ่ะแล้วท่านก็บริสุทธิ์จริงๆอ่ะแล้วก็ท่านบาดแบแบมือแบมืออ่ะ ท่าน ตอนแรกท่านก็คิดว่าท่านก็มาบวชเอาบุญเฉยๆด้วยล่ะเหมือนกันมาบวชเอาบุญแทนคุณพ่อแม่เฉยๆแต่พอท่านเข้าใจท่านก็ไม่ถอยแค่นั้นน่ะชัดไหมล่ะ เออชัดไหมก็ท่านก็เดินต่อจนกระทั่งท่านหลุดจิตท่านหลุดจิตท่านหลุดท่านก็ยังยังเมตตาเออเออเมตตาที่จะถ่ายทอด อ่ะอ่าแล้วคำพูดของท่านทำตามสิพิสูจน์ได้หรือเปล่า แค่แค่ทำตามอะไรมั่งเองรักษาศีลให้ดีก็แล้วกันห้าข้อแล้วมีใครกล้ารักษาไหมล่ะห้าข้อ เนี่ยไม่กล้ารักษาเพราะอะไรโหมันอดหลายอย่าง <laughs> อดอดห้าห้าห้าอย่างนี้มันก็ไม่อดกันแล้ว จ้า <laughs> ลืมสุราอย่างนี้ไม่ไม่รู้แล้วผมก็มุสาอย่างนี้อืมอืมแล้วก็กามกาเมกาเมน่ะผิดลูกผิดผัวเขาผิดเมียเขานะเออแล้วก็ตบตบตีตีสิงสาราสัตว์แล้วก็เออเอาของคนอื่นเดี๋ยวที่เฮ้ยนี่แหละไม่ต้องไม่ต้องเขาให้ด้วยกายวาจาโกงเลย <laughs> วางแผนเอาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยศีลห้าข้อมันมีกันไหมล่ะโลกโลกปัจจุบันเนี้ย อ่าเพราะนั้นลองทำดูสิ แค่นั้นแหละตกลงสามแดนโลกธาตุไม่มี เราก็ได้ยกตัวอย่างว่าที่ถ้าไม่มีได้ไงแดนที่เห็นด้วยตาเนื้อก็คือแดนสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็มีจริงๆไอ้กินอยู่นั่นน่ะมีแต่กุ้งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่คนทั้งนั้นเลยนะกินอยู่นั่นน่ะแต่เป็นเป็นเป็นก้อนธาตุของมัน แต่จิตวิญญาณก็ออกไปแล้ว เพราะไงฆ่ามันไง <laughs> ฆ่ามันมันก็มันอยู่ไม่ได้ ร่างกายมันเสียหายมันก็ออกไป จ้ะเพราะฉะนั้นเขาเขาถึงพระเจ้ามาค้นเจอถึงว่าไม่ให้ฆ่าเพราะมันก็อาฆาตเพราะมันมันฆ่าเพราะจิตดวงหนึ่งอยู่ในสัตว์ตัวหนึ่งอ่ะ ท่านถึงได้ไม่ให้ฆ่าแม้แต่มดตัวแดงแมงตัวน้อยก็คือคนคนหนึ่งแน่ ไม่งั้นท่านจะระวังทำไมอ่ะพ่อแม่อาจารย์เพราะท่านต้องการไม่เบียดเบียนชีวิตอ่ะ ชีวิตอยู่ในที่เขาตกนรกแดนเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะ ไม่มีสามแดนได้ยังไง จ้ะแต่แดนเนี้ยเห็นด้วยตาเนื้อจ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนรกชัดๆอ่ะ อ่ะแล้วก็เอ่อทำไงก็ลองทำทำผิดผิดผิดมากๆมากๆอีกหน่อยก็ ก็จะมีคน เองละมันมันมันรุนแรงอ่ะ แต่มันก็มีอย่างหนึ่งนะแม่จะบอกเคล็ดลับให้ ผู้ที่ทำผิดนะมารมันเข้าข้างตัว เฮ้ยมารมาปกป้องคุ้มครองตัว ว้าย หลงถึงมังอ้อไหม เออมึงพูดผิดกูยิ่งจะช่วยมึง กูจะดึงคนมาฟังเพราะอะไรเพราะกูให้ต่อต้านพุทธเจ้าไง นี่เคล็ดลับ ทำไมเขาทำไปไปได้ไปดีทำไมเขาพูดได้พูดดีทำไมเขาเผยแผ่ได้เผยแผ่ดีทำไมเขากระจายไปได้กระจายไปดีทำไมคนถึงมาฟังมาฟังไหลเข้ามามาหลั่งไหลมาดึงกันมาชวนกันมาเอ๊ะทำไมมันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันเป็นไปได้ล่ะตั้งตั้งแต่เราว่ามันไม่ใช่นี่นามันขัดแย้งนี่นาแต่ทำไมคนไหลมาเทมา แม่ก็เลยบอกเคล็ดลับให้เคยได้ยินไหมเคล็ดลับนี้ มารมันต้องการให้มนุษย์ ผิดจ้ะให้หลงผิด มันจะได้ไม่ต้องไปจากโลกสมมติ เพราะว่ากูมีหน้าที่ปกป้องจิตทุกดวงให้อยู่ในโลกสมมติ แต่เพราะพระพุทธเจ้ามาพาพวกพวกเองออกพวกที่ดื้อกับกูพวกพวกที่กูกั้นไม่อยู่ก็มันของเก่ามันเยอะอะของเก่ามันแรงอะเออมันก็มันกูก็กั้นไม่อยู่กูก็ช่วยไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้ไม่ได้พวกที่กำลังเผยแผ่อยู่หัวแต่กินยาปวดท้องมันจะหายไหม แค่นั้นแหละแต่กายเดียวกันนี่แหละ ร่างกายเดียวกันแหละร่างกายตัวเรานี่แหละมันปวดที่หัวมันต้องกินยาแก้ปวดหัว ไม่ใช่ว่ามึงไปกินซื้อยาแก้ท้องเสียมากิน ร่างร่างกายเดียวนี่แหละเพราะนั้นธรรมะอันเดียวกัน แต่ว่าเป็นธรรมะที่ที่ที่เอ่อ สมมตินะธรรมะที่ที่ทำให้คนระดับที่ ที่ที่ไม่เริ่มต้นมาที่กันจะจะจะช้ามนุษย์ด้วยกันนะมันจะช้านะนะ ความที่เขาจะช้าก็ต้องให้ไปไปมันมาลากไปมันมันดึงไปมาชวนไปเอาเป็นว่า มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่หาหาหาพวกนั่นแหละจ้ะ หาพวกหาทีมหาคณะหาหมู่หาหาเพื่อนหา หาสร้างกลุ่มนะคะ ดึงเพื่อดึงเพื่อนมาให้มันมากที่สุด เพราะนั้นเพราะนั้นมันเลยคุ้มครอง คุ้มครองแล้วก็หาหาคนมาฟังให้ด้วยด้วยด้วย เพราะว่าอะไร คนจะได้ไม่ไปตามทางที่ถูกคนจะได้ไม่ไปจากโลกใบนี้เพราะกูหน้าที่ของกูอะ หน้าที่ของกูที่สกัดไม่ให้ออกตามพระพุทธเจ้าถ้ามันทำถ้ามันออกไปจากจุดที่เขาเทศที่เขาสอนผิดผิดมันก็มันก็หลุดแล้วสิกูต้องให้มาฟังไอ้ที่มันถูกถูกผิดผิดนี่แหละไอ้ที่ที่มันกำกวมกำกวมนี่แหละ เนี่ยแล้วมีภาษาบาลีปนภาษาศัพท์ปนภาษาภาษาไอ้ไอ้อะไรอะไรที่เรื่อง อืมภาษาศัพท์ภาษาบาลีภาษาพระไตรปิฎกปนอีกด้วยนะโอ้ยมันก็ศรัทธาสิเอ้ามันก็รู้เท่าพระพุทธเจ้าเลย ไอ้ไอ้จิตสังขารจิตเนี่ยมันก็รู้ นะเพราะนั้นพระพุทธเจ้ารู้เหนือมันก็เลยต้องกลับลำมันก็เลยต้องชี้แจงแสดงมาตั้งแต่แรกเพราะนั้นถ้าใครไม่ตะกะถ้าใครมีสร้างบารมีเก่าก็ก็ให้ทำตามพระอาจารย์อย่าตะกะแม่ถึงเรียกว่าอย่าตะกะ <laughs> ยังไงก็ต้องทำงานชิ้นแรกนะชิ้นแรกก็คือรักษาศีลชิ้นต่อไปก็ให้ทำสมาธิชิ้นต่อไปก็ค่อยเดินปัญญาแน่ นะแล้วก็ให้รู้เรื่องความเป็นไปของร่างกายแล้วให้รู้ความเป็นไปของ ขันธ์ห้าเนี่ยและให้รู้ความเป็นไปของกามเนี่ยพวกเรามีกามจริงไหมล่ะเออมีกามจริงนะ ทุกมนุษย์มีกามจริงๆมนุษย์ไม่มีใครจะไม่มีกามเลยค่ะ อ่ะแม้แต่สัตว์มันยังมีกามมันทำไมก็กามมันไม่ได้ตายอ่ะมันเปลี่ยนภพเป็นภูมิกามมันก็ติดไปที่จิตอ่ะ มันก็เลยเป็นมันพอมันเป็นพอมันเป็นสัตว์มันก็ไปไปมีสามีมันมีลูกมีผัวกันในในฐานะสัตว์ เพราะกามมันไม่ได้ตายอ่ะ มันก็ออกลูกมาเป็นตัวเป็นปลาลูกมันก็ออกต้องเป็นปลาสิเว้ยรูปร่างมันเป็นยังไงพ่อแม่มันเป็นมันก็ต้องเป็นตามกันเพราะนั้นการตัวเดียวกันนะถ้ามาอยู่ในมนุษย์รูปร่างออกมาก็เป็นรูปร่างพ่อกับแม่รูปร่างมันรูปร่างมนุษย์กามตัวเดียวกันนี่แหละค่ะ อ่ะแล้วยังไงทำไมล่ะทำไมจะนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติไหมล่ะว่า มาตัวกามมีในในมีใน ขันในธาตุจิตอ่ะในสังขารจิตอ่ะ ในสังขารจิตทุกดวงอ่ะ จ้ะแต่ตอนที่ไปออกจากกายนี่ก็บริโภคไม่ได้เพราะมันไม่มีกาย ไม่มีกายอ่ะเออเห็นไหม แต่จะพูดไปแล้วเดี๋ยวจะมาแย้งอีกว่ามันมีเทวดาอยู่ชั้นหนึ่งที่เสพทิพย์อันนี้อ่ะอันนั้นก็อีกเรื่องนึงไม่พูดถึงมันเรื่องเยอะ แต่ให้รู้ว่ามีโลกใบนี้มีไหมที่ไม่รู้จักบริโภคอ่ะเออมีเพราะอะไรอ่ะเพราะธรรมชาติน่ะเออถึงว่าพวกเรา พอเราแต่ที่ถ้าเราบริโภคอยู่มันก็ทำให้เราว่ามันก็ไม่ได้ชำระจิตจิตมันก็ยังมีเชื้อ มันกามตัวนี้มันไม่สะอาดนะเออเพราะจิตมันมันพาร่างกายทำอยู่มันยังเสวยอยู่อ่ะใจอ่ะกายใจกับจิตเสวยอ่ะเสวยกามอยู่ดังนั้นว่าไม่ไม่คนที่ ท่านถึงให้พระเจ้าถึงไม่มีการหยุดกามตัวนี้อยู่ในก็เลยอยู่ในศีลข้อที่กาม อาภมจริยาเนี่ย นะผู้ที่จะตามท่านก็อาภมจริยาเวรมณีเนี่ยก็ต้องงดตัวนี้ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นท่านจะสั่งทำไมล่ะเพราะนั้นท่านก็ตัดแม้กระทั่งเรื่องกามอ่ะแล้ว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 ทีนี้ โลกใบนี้เรื่องกามก็ไม่สนใจอยู่ไปเลยอยู่ครอบครัวไปเลยขอให้จิตรู้จิตรู้จิตรู้จิต รู้จิตรู้จิตรู้ทันจิตรู้คอยคอยดูตามจิตตามจิต อยู่กับจิต แล้ว แล้วเป็นไงบ้าง ก็มันก็เข้า มันก็ทำหน้าที่ เอ่อสำเร็จค่ะ เอ่อ ไม่ดัน ไม่ดันว่าเออพระศาสนาก็ยังคงอยู่ยังผู้ที่สอนที่ที่สอนที่ ที่ที่ที่มันแตกต่างกันน่ะก็ก็ไม่ก็ไม่ลองมาแยกมา แยกใช้ปัญญาแยกว่าศึกษาสองอย่างดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แยกก็เรื่องของเขาแหละวะ ก็อย่างที่แม่บอกแหละว่าเคล็ดลับมารมันมันต้องการ ช่วย ช่วยให้ให้ให้ ให้ให้ให้เขาสำเร็จอะ <laughs> แม่พูดบางทีก็พูด ไม่อุปมาอุปไมยลำบาก ถ้าแต่พูดรวมๆก็คือว่ามัน มันทำหน้าที่เต็มๆจ้ะที่จะไม่ให้มนุษย์ทั้งโลกเลยล่ะค่ะ อ่ามาทำวิทำถูกต้อง ทำยังไงก็ได้มันก็ใช้ปัญญามันเต็มที่เพราะก็บอกแล้วปัญญามีสองสองอย่างใช้ทางโลก ก็ได้ตาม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 ประสงค์ใช้ทางธรรมก็ได้อีกแบบนี้ใช้ทางใช้ใช้ทางธรรมหลุดโลกอ่ะปัญญามันอยู่ในมันน่ะ สติสติปัญญาอยู่ในมนุษย์น่ะ มึงจะใช้ทางโลกมึงก็ได้ตามนั้นแหละ ได้เลยจะเอาอะไรมั่งอ่ะจ้ะได้หมดเลยค่ะก็จากสติปัญญาตัวเดียวกับที่อยู่ในมนุษย์นี่แหละแล้วสติปัญญาตัวเดียวกันนี่แหละก็เอามามาทำจนออกจากโลกอ่ะจนเป็นหลุดหลุดโลกอ่ะจนเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดโลกไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดก็สติปัญญาที่อยู่ในมนุษย์นี่แหละแล้วมันเอาสติปัญญาตัวนั้นแหละมาเสี่ยมสอนจิตแต่แบบนี้ สติปัญญากับจิตคนละส่วนอ่ะเออมันก็มาเสี่ยมสอนจิตนะเอ้ยฟังอันนี้แหละเชื่ออันนี้แหละเอาอันนี้แหละมันก็เสี่ยมสอนติจิตก็เออจิตด้อยจิตมันมันด้อยปัญญาแล้วมันไม่มีปัญญามันมีแต่เป็นธาตุรู้อ่ะมันเป็นธาตุรู้อ่ะมันก็เชื่อสติปัญญาสติปัญญาก็ไปนะมันมีอวิชชาปนนะสิมันมันก็สอนมันก็บอกแล้วมันต่อต้าน มันต่อต้านให้จิตสู้กันอ่ะ สู้กันสู้กันว่าว่าดึงดึงมนุษย์ไว้ แม่พูด ความที่แม่หาอุปมาแม่ก็เลย ย้ำไปย้ำมาหน่อยนะถ้า